สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง araigorbank นะครับ อี พี หนึ่ง <laughs> ขยันทำจนได้ ก็คือวันนี้จะพาไปกินร้านพวกเบอร์เกอร์ข้างนอก จะพาเขาไปในเมืองเลสเตอร์กันว่า เออตรงใน city center เนี่ยเขามีอะไรน่าทานบ้าง แต่แต่ก็คือมันอยู่มาสักพักนึงแล้วแหละ แต่ก็แบบติดกินแต่อาหารจีนอาหารญี่ปุ่นนะเนาะแล้วอันนี้ก็จะไปลองแบบเบอร์เกอร์กัน ไปกันเลยจริงๆมันแบงค์อยู่ชั้นสองจริงๆมันก็เดินก็ได้แหละแต่พักขาหน่อยเดินทุกวันเลย แล้วกดชั้นสองทำไม ฮัลโหลไอ้ก็คือ vlog เนี่ยทำด้วยโทรศัพท์ตัวเองทั้งนั้นเลย นี่นี่ตอนนี้เป็นชั้นกลางครับ เห็นไหมใหญ่อยู่นะว่าไม่ได้ กินหาก็ต้องมีตัวติดเด้อมันได้กระจอกเอาหน่อยเด้อ นี่นะครับ มื้อเที่ยงวันนี้ ว้าว มีชีสด้วย <coughs> แล้วก็เป็นเฟรนช์ฟราย และนี่คือของหวานก็คือชูโรส คือเอามาลองอ่ะ เป็นสายชอบลองนู่นลองนี่ใช่ไหม แล้วก็จะอ้วนๆหน่อย <laughs> เดี๋ยวค่อยออกกำลังกายเอาเนาะ <coughs> อืม แบงค์เลยชอบกินเฟรนช์ฟรายมาก อร่อย ผมให้เบลอร่อย คือซื้อ Taco Bell มาเสร็จแล้ว แล้วก็แบบ คือในร้านคนมันเยอะอะ ก็เลย เดินกลับมากินห้องดีกว่า เรากลัวเหมือนกันอะ อืม อันนี้น้ำแอปเปิ้ลแทงโก้ มันแบบแฟนต้ามีความซ่าๆหน่อยๆ อร่อย แต่อ้วนมากเลยอะ คือกินนี่เสร็จก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว นี่แอบนับไป ดูดูดูไส้เขาเนาะ อืม มันสั่งเป็นคลิป crispy crispy มั้ง crispy อะไรนะ crispy ทาโก้สักอย่างอะ อืมคลิปอะ จำไม่ได้ อืม อร่อย มันมีความแบบ กลิ่นแบบเครื่องเทศมีความแบบเม็กซิกันแล้วความเป็นทาโก้เนาะ อืม อืมมีรสชาติ อืม บอกไม่ถูกอะ หรือว่าหิวเหรอ จริงๆอาจจะเป็นเพราะเราหิวก็ได้นะ แต่มื้อนี้หมดไปประมาณ เจ็ดปอนด์ คือมันมีเซตอะจริงๆมันเป็นเซต ทาโก้เฟรนช์ฟราย ไม่ จริงๆทาโก้เราก็เลือก side dish ได้อย่างหนึ่ง แล้วก็น้ำ คือเป็น combo set แต่เราก็แบบ อยากลอง อยากลองนาโช อยากลองชูโรส อยากลอง อยากลองแม่งหมดเลย อันไหนอร่อยเดี๋ยวไปซ้ำอะไรเงี้ย อืม ก็เลยเสียไปเจ็ดปอนด์ ตกเป็นเงินไทยประมาณ สามร้อยกว่าบาท อืม พอกับเมืองไทยเหรอ น่าพอกัน เพราะว่าอันเนี้ย หนึ่งปอนด์สี่ห้าประมาณ อันนี้ก็หนึ่งปอนด์สี่ห้าเก้าสิบ คือ อันนี้ก็ประมาณห้าปอนด์กว่า สองร้อยกว่าบาท ก็สามร้อยกว่าบาท ประมาณประเทศไทยแหละ แพงกว่าหน่อยๆ ตรง combo set อืม อืม เกือบหยิบชูรสไปจิ้มชีส อืม Perfect meal ดีเสมอ ดีเสมอมา ไฮทุกคน กินอิ่มแล้วก็เพิ่งตื่น ก็คือแบบกินอิ่มแล้วมันก็ง่วงอะว่าตอนแรกว่าจะออกไปเลยว่าออกไปเดินเล่นต่อถูกไหมตอนแรกว่าจะ plan ว่าจะไป art museum ที่ที่นี่มันมี museum อยู่หลายที่จะพาไป ซึ่งพอกินอิ่ม แล้วก็ เออนั่งพัก มันก็วูบเว้ยมันเป็นอาการเป็นโรคหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน <sighs> แต่ก็นี่ เดี๋ยวจะพาไปอีกรอบหนึ่ง อันนี้จะไปหาข้าวเย็นกิน กินอิ่มตื่นนอน กินวนลูป <laughs> วนลูปหายนะ จริงๆจะพาไปซื้อของ เพราะว่าจะซื้อของของมาทำกิน จะไปที่ไอซ์แลนด์ขาดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไปดูหน้างาน แต่เนี่ยจะขยับตัวละนะ ไป ไปกันเถอะ ก่อนที่เราจะหลับอีกรอบหนึ่งเอ้ย เดี๋ยวทักไปถามเพื่อนว่าไปไหม เพราะว่าเหงา ไปทำอาหารกัน ตอนแรกก็ตั้งตั้งกระทะให้มันร้อนก่อนเนาะ เพิ่งเปิดเมื่อกี้มันจะร้อนได้ยังไงบ้าจริง แต่มันน่ากินมากถือว่าโอเค success แล้วก็รสชาติก็ไม่น่าเกลียด ถือว่า เยี่ยม นี่ครับทุกคน อันนี้คือชมหน้าของมันเนาะ เอา น่ากินแท้ เก่งบอกเก่ง จบไปแล้วนะครับกับคลิป อี พี หนึ่งของแบงค์ หากใครชอบ ใครต้องการติดตามเพิ่มเติมสามารถกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งได้เลยนะครับ แล้วก็แบงค์ฝากช่องอะไรก็แบงค์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพจ Facebook ของแบงค์ด้วย ยังไงก็ เจอกัน อี พี หน้า อยากจะรู้ว่ามันจะทำอะไรบ้าง ซึ่งมันมี plan เยอะมาก พูดจริงๆ อันนี้คือมันยังอยู่ในเมืองใช่ไหม แต่จริงๆอ่ะแบงค์ plan ไว้นอกเมืองด้วย แล้วก็เดี๋ยวมันจะไม่พาทัวร์ที่มหาลัยของแบงค์เลย แล้วก็ อ่า แบงค์ถ่าย museum ไว้บางส่วน แบงค์ได้ไป museum บางส่วนละ ก็ถ่ายไปแล้ว เหลือแค่ ขยันมาตัดคลิป อี พี สองให้ทุกคน ไม่รู้ว่า อี พี สองจะเป็น museum หรือเปล่านะ เพราะว่าถ่ายไปตลอดทางจริงๆ ทำไว้เยอะมาก อยากให้ติดตามจริงๆนะครับ ยังไงก็ฝากของแบงค์ด้วย ช่องของแบงค์ด้วย ทำเพื่อความสนุกจริงๆ <laughs> อยากพัฒนา skill ในการพูดแบบเป็นคนที่พูดแบบพูดไปเรื่อยแต่แบบมันเป็นการเรียน structure ที่แบบ อ่าฟังเข้าใจยาก แล้วก็พยายามเต็มที่เนอะ ยังไงก็บ๊ายบาย แล้ววันนี้ขอบคุณนะคะ